สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับ SportSocker และผมจอร์จยุทธยาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะเป็นคู่ของซังต์ เพาลี เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเนิร์นแบร์กนั่นเองนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ราคาฟุตบอลเปิดมาที่เสมอกันนะฮะ เราไปดูสถิติผลงานพบกันของทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้พบกันสิบนัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของเนิร์นแบร์กเอาชนะไปได้สี่เกมด้วยกันครับ แล้วก็อีกสี่เกมเสมอกันนะครับ อีกสองเกมจะเป็นของทางด้านซังต์ เพาลีเอาชนะไปได้นั่นเองนะฮะ ส่วนฟอร์มห้าสุดในทุกรายการนะของเจ้าบ้านซังต์ เพาลีนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันเสมอหนึ่งและก็ชนะหนึ่งนะ ส่วนทีมเยือนเองก็เช่นกันครับผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแพ้ไปถึงสามด้วยกันครับเสมอหนึ่งและก็ชนะหนึ่ง เช่นกันนะครับคู่นี้ ผลงานค่อนข้างดูแล้วสูสีกันอย่างมากเลยทีเดียวนะ ส่วนทัศนะผมให้คู่นี้ครับเจ้าถิ่นซังต์ เพาลีครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเกมนี้ ในเกมล่าสุดก็โดนอัดยับมาแบบหมดสภาพส่วนทีมเยือนเนิร์นแบร์กเองก็ยังคงรักษาฟอร์มได้ อย่างเหนียวแน่นแม้จะมีแพ้บ้างเสมอบ้างแต่ก็ยังทำได้ดีนะจากสถิติที่พบกันมานั้นส่วนมากจะออกทางด้าน บ้านขายบ้านมันซะด้วยครับราคาเปิดมาให้เสมอกันนะ มองแล้วอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากมายครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีนักแต่ในเกมนี้ เล่นในบ้านอาจจะ ยันเสมอได้หรือ เฉือนชนะไปได้นั่นเองนะ ส่วนราคาฟุตบอลหน้าเว็บยังไม่มานะครับในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ หากใคร สนใจติดตามสามารถ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะจากช่องทาง YouTube นะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ